เจ้าจอมมารดาม่วง ซึ่งเป็นเจ้าจอมมารดาหรือพระสนมของสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาเสนานุรักษ์หรือกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์วังหน้าในสมัยรัชกาลที่สอง เรื่องมีอยู่ว่า เจ้าจอมมารดาม่วง ถูกทาสของตนเนี่ย ไปทูลฟ้องกรมพระราชวังบวรท่านบอกว่าเจ้าจอมมารดาม่วงทำเสน่ห์ยาแฝดใส่กรมพระราชวังบวร ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่โปรดปรานรักใคร่ กรมพระราชวังบวรจึงรับสั่งให้เรียกเจ้าจอมมารดาม่วงมาสอบสวน เจ้าจอมมารดาม่วงก็ยอมรับแต่โดยดี ซึ่งการทำเสน่ห์ยาแฝดใส่เจ้านายในพระราชวงศ์เนี่ย มันเป็นเรื่องร้ายแรงในกฎหมายโบราณ การทำเสน่ห์ยาแฝดคือการเอาของเสียของต่ำใส่ผู้มีพระคุณนะ เจ้านายในพระราชวงศ์สำหรับคนยุคนั้น และสิ่งที่เจ้าจอมมารดาม่วงทำนี้ ในกฎหมายพระอัยการเบ็ดเสร็จระบุโทษไว้ว่าให้ทวนหกสิบที ทวนหมายถึงการโบยหกสิบที ให้เอาขึ้นขายอย่าง ตะเวนทางบกสามวัน ตะเวนเรืออีกสามวันเพื่อประจานประจานว่าทำผิดทำอะไรขึ้นมาถึงถูกเอามาประจานเช่นนี้ แล้วให้เอาไปประหารชีวิต เจ้าจอมมารดาม่วงเหมือนกับจะไม่รอดแล้วแต่ในเวลานั้น เจ้าจอมมารดาม่วงตั้งครรภ์กับกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์ กรมพระราชวังบวรท่านเนี่ยก็เห็นแก่พระองค์เจ้าซึ่งอยู่ในครรภ์ จึงโปรดเว้นโทษไว้ให้เจ้าจอมมารดาม่วงจึงรอดจากโทษในครั้งนั้นมาได้